หัวหน้าครับทำไมไม่ต่อสู้กับพวกซอมบี้ล่ะครับ เอ่อ ทำไมเลย
ไหนอ่ะ
บอกหน่อย
มีตังไหนอ่ะอีนั่นอ่ะ
อ่ะ อืม
โอตะ
นี่แกเป็นใครกันเนี่ย ก็ฉันน่ะคือ คนที่จะฆ่าแกไงเล่า ผมคิดว่านะควรจัดการพวกซอมบี้ก่อนครับหัวหน้าครับ เอ่อ ฉันคิดว่านะ แกควรตายก่อนในซอมบี้เลย อะไรนะหัวหน้า เฮ้ยพวกพวกนี้เนี่ยจัดการซอมบี้ให้มันเร็วๆหน่อยดิ อะไรนะ
เอิม
ฉันบอกว่าให้ฆ่าไอ้พวกซอมบี้ให้มันเร็วๆหน่อย
เออได้ครับได้
ฆ่าพวกฉันเนี่ยนะ ไอ้พวกบ้า เออ
อะไรเหรอครับ
อืม ฉันว่านะ พวกแกควรไปซะเหอะ
ไปไหนเหรอครับ
ก่อนที่ฉันจะฆ่าแกตายให้หมด
ไปไหนเหรอครับ
ก็จะไปฆ่าซอมบี้ไงเหล่า เฮ้ย
เออได้
หัวหน้าครับหัวหน้าครับ ผมคิดว่านะทำไมหัวหน้าไม่ไปลองฆ่าซอมบี้ให้หมดแล้วก็ไปบอก ให้ ชาวบ้านรู้ว่า ซอมบี้ตายหมดแล้วล่ะหัวหน้า เออ จริงไหมครับ เจนเจนครับฉันกำลังยิงซอมบี้อยู่เนี่ยเออ เอออย่ายิงฉันนะเออกินอย่ากินแกเลยนะน่ะ ฉันแกกินฉันไม่ได้หรอกเพราะ แกเป็นแค่มนุษย์ส่วน ฉันก็แค่ซอมบี้ เออมันก็จริงอยู่นะ อืม หัวหน้าครับ ควรจะไป ทำอะไรบางอย่างก่อนไหมครับ
มีตังค์
เออเอออะไรนะ ผมก็แค่บอกว่าให้ ให้หัวหน้าน่ะ ทำอะไรสักอย่างก่อนเช่น ฆ่าซอมบี้ไหม อ้อเป็นความคิดที่ดีเลย เอ่อ ฉันคิดว่าแกคนตายซะเหอะไอ้พวกซอมบี้กระจอก
เออดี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 อืม
เออใช่ไอ้เลวไอ้เลวไอ้ซอมบี้เลว ว่ายังไงนะจะกินแก
นี่เฮ้ยจำ
ฉันว่าฉันตายไปแล้วดีกว่าเออ
ไม่ตายอ่ะ
เน่เน่เน่แกทำอะไรตรงนั้นน่ะคนเดียวอะ อ๋อฉันกำลังไปฟันไอ้ซอมบี้ง่าหน้าโง่อยู่น่ะ
อ้าวโอเค
ตกลงพวกแกคุยกันอะไรอะไรกันเนี่ย
นายเป็นบ้า
ฉันคิดว่า หัวหน้าครับ
ฆ่ามัน
เออมีอะไร หืม ผมคิดว่าหัวหน้าควรจะ ไปไอ้คนเลว เออพูดอย่างนี้ พูดอย่างเงี้ยดีแล้ว ว่ายังไงนะ ไอ้พวกกระจอกไอ้เลว เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่หัวหน้าจะพูดคำว่าไอ้เลว ฮะ งงหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเงียบๆหน่อยเดี๋ยวว่าฉันกำลังต่อสู้กับซอมบี้อยู่เฮ้ยเงียบหน่อย และนี่ก็คือเรื่องราวของบลาบลาบลาชื่ออะไรก็จำไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ปะ อ่ะ จบ
บริบูรณ์